นี่ทุกคนรู้กันไหมในจีนเนี่ยเคยมีลัทธิบูชามะม่วงด้วยค่ะ สวัสดีค่ะอยู่จาก Channel Point View ค่ะ เหตุการณ์เนี้ยเป็นเหตุการณ์สมัยประธานเหมาเจ๋อตงค่ะ คือการปฏิวัติวัฒนธรรมจีนมันน่าจะได้ผลดีอะประธานเหมาเนี่ยนะก็อยากจะให้ของขวัญกับพวกข้าราชการทั้งหลายค่ะบังเอิญว่าตอนนั้นเนี่ยไปได้มะม่วงจากปากีสถานมาทั้งหมด สี่สิบ ลูก ก็เลยรู้สึกว่าอะเอามะม่วงนี่แหละให้ไปละกัน ปรากฏว่าให้ไปปุ๊บเหล่าพวกข้าราชการทั้งหลายที่ได้ไปก็ไม่กล้ากินค่ะ เพราะว่านี่คือของที่ท่านประธานเหมาให้มาจะต้องเคารพมันอย่างดี ดังนั้นพวกเหล่าข้าราชการเนี่ยก็เลยเอามะม่วงเนี่ยไปแช่น้ำยาไปฉีดฟอร์มาลดีไฮด์ไปทำอะไรเพื่อแบบคงสภาพไว้คือเรียกว่าสตาร์ฟมะม่วงไว้อย่างนั้นเถอะบางคนเคารพมากก็ถึงขั้นแห่มะม่วงไปตามที่ต่างๆ บางคนรู้สึกว่าอยากให้คนทั้งบ้านได้เคารพบ้างจังเช่าเครื่องบินเลยจ้ะให้แห่มะม่วงเนี้ยไปที่บ้านตัวเอง ส่วนบางคนที่ไม่ได้เก็บรักษาตัวมะม่วงพอมะม่วงเริ่มเน่าเขาก็เสียดายเขาก็ต้องเอาแบบมะม่วงไปทำเป็นน้ำมะม่วงนะ แล้วแต่ละคนเนี่ยก็สามารถแบบตักน้ำมะม่วงทีละช้อนมากินอย่างประหยัดสุดๆบูชาสุดๆชาวจีนก็คืออินกับมะม่วงไปช่วงใหญ่ๆทำอะไรก็ต้องทำเป็นรูปมะม่วงไปหมดแล้วยังไม่พอนะพวกกวีทั้งหลายในยุคนั้นน่ะก็แต่งบทกวีสรรเสริญมะม่วงคู่กับสรรเสริญประธานเหมาไปอีกนะคะใครที่มาดูหมิ่นการบูชามะม่วงยุคนั้นนะมีโทษด้วยนะทุกคนแล้วความเห่อมะม่วงบูชามะม่วงเนี่ยนะก็อยู่แบบนั้นในจีนไปทั้งหมดสองปีด้วยกันก่อนที่ความเห่อเนี่ยมันจะค่อยๆซาซาซาลงไปในที่สุดใครที่ชอบคอนเทนต์ที่ทั้งสนุกและได้สาระแบบนี้อย่าลืมติดตาม Point View ได้ในทุกช่องทางนะคะ